สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ปลูกบักพร้าวครับผม ภารกิจมื้อนี้ปลูกบักพร้าว ห้าต้นครับทั้งหมด นี่แหละ ปลูกไว้กินครับ ปลูกไว้ให้ลูกให้หลาน สวยครับ พันธุ์บักพร้าวต้นใหญ่ๆเลย เฮ็ดจั่งใดเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม มื้อนี้มีภารกิจครับ ปลูกบักพร้าวห้าต้น มีบักพร้าวแกงกับบักพร้าวน้ำหอมครับ เบิ่งหน่วยมัน เนี่ย พันธุ์มัน หน่วยใหญ่แฮง ห้าต้นครับทั้งหมด ไป เดี๋ยวไปปลูกกันครับ นี่แหละ ปลูกในสวนนี่แหละ มาครับ ปลูกข้าวครับ หลุมแรก หลุมแรก ใส่นี่เลย ขุดหลุมก่อน หลังจากที่เราขุดหลุมเตรียมเรียบร้อยแล้วครับ ก็ลึกพอประมาณครับผม ก็ประมาณ 50 เซนนี่แหละ ความกว้างก็อยู่ประมาณสัก 80 เซน 60 เซนนี่แหละ ความกว้างประมาณนี้แหละ ได้เวลาปลูกแล้ว นี่พันธุ์มะพร้าวเฮา พันธุ์ใหญ่ๆเลย เราก็ปลูกลงไปเลย มาแดะ ฮะ ปลูกลงไปเลยครับ ทางพุ้นเป็นทางทิศตะวันออกครับผม หันปลายเนี่ยไปทางทิศตะวันออก เพื่อที่เขาจะได้รับแสงแดด ตอนเช้าๆแบบเต็มที่ ตอนบ่ายแดดมันฮ้อนไง ให้รับตอนเช้าพอ ตอนบ่ายนี่แดดมันฮ้อน มันเฮ็ดให้ใบไหม้ครับ หลังจากเขาวางลงไปทางทิศตะวันออกแล้วก็ถมดินเลยครับ ต้นแรกของเราเสร็จเรียบร้อย นี่มาเบิ่งลักษณะ นี่ครับ ปลูกให้มันเอียงไปฝั่งพุ่น ถ้าพุ่นมันเป็นทิศตะวันออก เราก็ตัดใบมันออกก่อนใบแก่ๆเนี่ย แล้วมันจะคายน้ำเลี้ยงออกเบิด เยี่ยมเลยครับปลูกแล้วหนึ่งต้น เดี๋ยวไปต้นต่อไป ต้นที่สองมาแล้วครับ ปลูกต้นที่สองครับผมขุดหลุมเรียบร้อย ตามเดิม ทิศตะวันออกอยู่ฝั่งพุ่น นี่ครับ หันต้นโน้มไปทางทิศตะวันออก ที่เก่าครับผม ประมาณนี้แหละ ให้มันรับแสงแดดอ่อนๆยามเช้า จากนั้นเราก็ถมดินเลย เสร็จเรียบร้อยครับ ต้นที่สอง มาต้นที่สาม มาต้นที่สาม ต่อครับผม หันไปทางทิศตะวันออก นี่ ประมาณนี้ แล้วก็ถมดินเลยครับ โอ้มีขี้งัวอยู่หน่อยนึงนี่ ขี้งัวสดๆงัวในไฮนี่นะครับ ใส่ลงไปเลย มาปลูกเผากันเริ่มหลุมที่สี่ นี่พันธุ์บกเผาของเราครับ หน่วยใหญ่ๆนะครับ ยอด เอามาวางเพาะทิ้งไว้ตอนแรกนอมันสั้นๆครับประมาณคืบหนึ่ง เนี่ย ผ่านไปประมาณปีหนึ่งได้เท่านี้แหละครับวางทิ้งไว้นะวางไว้เป็นพัน ต้นกล้าอายุประมาณสักปีหนึ่งเนี่ยแหละครับปีน้อยๆ เหมือนเดิมครับวางลงไป ตะวันออกไปทางหุ่นครับหันยอดไปทางทิศตะวันออกครับ แล้วก็ฝังดินเลยครับ ต้องเหลือข้อเข้าไปทำนั้นเนี่ย เดี๋ยวดินไปถมมันหลายเพราะว่ามันจะเน่า เรียบร้อย ต้นที่สี่เรียบร้อยแล้วครับ มาครับนี่ต้นที่ห้าครับผม ขุดหลุมก่อน พอ นะครับดูประมาณนี้แหละ กว้างประมาณนี้ ได้แล้ว มาแล้วครับต้นพันธุ์ต้นที่ห้าของเรา สุดยอดครับผม ต้นใหญ่แข็งแรง นี่ ใหญ่เลย ลงไป ต้นที่ห้าเหมือนเดิม เอาออกข้างพุ่น ทิศตะวันออกคือเขา น้ากระถมดินเลยครับ เรียบร้อยครับต้นที่ห้า สุดยอดครับผม นี่ครับ ต้นที่ห้า สุดยอดมาก ประมาณนี้แหละครับ เห็ดต้นมันเอียงนะครับเอียงไปทางทิศตะวันออกเขาก็ขุดหลุมให้มันใหญ่จักหน่อยนึง พอให้ดินมันหลวมๆหากมันจะได้เดินดีๆครับผม อายุพันธุ์นี่ประมาณ1 ปีครับ ต้นนี้ใหญ่เลยเนี่ยอายุพันธุ์มันอันนี้ต้นแรกครับผม พาไปเบิ่งต้นที่สอง ระยะห่างนะครับ ปลูกห่างกันประมาณ5 ก้าวครับผม นี่ครับต้นที่สอง ระยะมันจะห่างกันประมาณ5 ก้าวด้วยครับ กับต้นบน คุณต้นแรก ความห่างกัน ไปต้นที่สามครับ5 ก้าวโดยประมาณ ก้าวใหญ่ๆเด้บ่แม่นก้าวน้อยๆเด้ นี่ต้นที่สามเฮา ต้นนี้งามครับ ต้นใหญ่อวบดี สุดยอดครับ มาต้นที่สี่ ต้นที่สี่มาแล้วครับ นี่ ต้นที่สี่ของเฮา โอ้ย สวยครับ งอกๆ งามๆ เลยลูกเอ้ย นี่แหละ การปลูกมะพร้าวมื้อนี้ ต้นที่สี่ ไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง นี่ ต้นที่ห้า มื้อนี้ก็ปลูกห้าต้นครับทั้งหมด ต้นใหญ่ ให้มันเอียงไปทางทิศตะวันออกครับผม สุดยอดครับ มื้อนี้ภารกิจปลูกมะพร้าวห้าต้น บริเวณที่ผมปลูกก็คือ นี่ครับ มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นเหมือนขอบคูสระครับผม สระอยู่ทางพุ้นครับ สระอยู่ทางพุ้น ผ่านมาทางนี้ ปลูกทั้งเบิดห้าต้นครับผม ความห่างกันอยู่ที่ 5 ก้าวครับผม 5 ก้าวใหญ่ๆ นี่แหละครับ พันธุ์มะพร้าว โอ้น ยาวไปทางพุ้น ทั้งหมดห้าต้น โอ้ ดีใจ ดีใจ ได้ปลูกมะพร้าว สุดยอดครับ เจริญงอกงามงามๆ เด้อลูกเอ้ย เสร็จแล้วครับ ภารกิจการปลูกมะพร้าวมื้อนี้ ทั้งหมดห้าต้นครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม นี่แหละเทคนิคการปลูกมะพร้าว ผมกับมือใหม่ครับ ผู้ใดมีหยังแนะนำก็บอกผมได้ครับผม โดนๆ ผมจะได้มาสวนเทื่อหนึ่งครับ ก็ปลูกทิ้งไว้ครับ ให้พ่อดูแลครับผม ผมก็ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานก่อนครับ นี่ก็มื้อนี้ก็ปลูกห้าต้นครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ